นี่ตากล้องเราเป็นไง
นาวาร่าหล่อเป็นบ้าเลย
เป็นบ้าเลยวะเป็นบ้าเลยเหรอครับ
เออ
โอ้โหหล่ออย่างนี้มีไหม
หล่อแล้วเอาการ
มีครับเอาการเอางานเอาทุกอย่างนะตังก็เอารถก็เอาใจก็เอาคนก็
เออ ใช่ เอาทุกอย่าง เอา
เอา
ว้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับนัทสื่อนะคะ
มาดูกระจ่าเข้มรถซิ่งครับอัปเดตรถเข้าใหม่มา
จ้ะ
วันนี้มากับรถรุ่นอะไรครับผม
นิสสันนาวาร่านะคะคันนี้ NP 300 เครื่อง 1.2 E ปี 18 1.2 E
หนึ่งอะไรนะเครื่องอะไรนะ เครื่อง1,200เลย ล่าสุดกลายเป็นนิสสันมาแล้ว 1.2
2.5 เออว่าพิษ
2.5 แหมเครื่องมาลาเครื่อง1,200น่าจะขายดีนะเครื่อง1,200เนี่ย นะฮะ 2.5e ครับคันนี้นะเปิดราคาขายเท่าไหร่ครับผม
410,000 บาท
ออกแล้วก็เราใช้เงินเท่าไหร่ครับ
0 บาทเด้อ
ห้างวดแรกผ่อนเพียงแค่
4,200 บาท
หลังจากนั้นไปจ่ายราคาเต็มที่
7,200 บาท
โอ้โหครับเรามีบัตรน้ำมันแถมอีก
10,000 บาท
โอ้โหนะอะไร
จ้า เรากินอะไรมาหรือเปล่า
ไม่รู้ครับตะกึกตะกักตะกองตะเก๊กครับยังครับพวกนะอ่ะรอบคันนะมาดูเลยครับสวยๆครับริ้วรอย
ไฟหน้าใสๆ
มีบ้างนี่เห็นไหมนี่ โอ้โหครับ
จ้ะ
ไหนชนมา รถชนมาอย่าผมไม่เถียงนะ
ไม่ได้มันถลอกเฉยๆมันสี
<laughs> ล้อเดิมนะ
ล้อเดิมนะ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรวะไม่ชอบไม่ต้องเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนให้แน่ มีเลือก3ลายนะคะ P E R E C E ไม่140,000ข้างในเป็นวิทยุเกียร์6 speed กระจกปรับเป็นไฟฟ้ากุญแจเป็นรีโมทด้านหลังมีกล้องมีกล้องหลังแล้วก็ตรงเนี้ยมีแอร์หลังด้วยนะคะแผ่นเพจอยู่ตรงนี้เห็นปะ อ่ะ FC คนไหนสนใจทำยังไงจ๊ะ
นะครับลิงก์เบอร์โทรครับปักหมุดอยู่ด้านล่างครับผมกดหรือทักโทรมาหาเราได้เลยครับผมนะถ้าโทรไม่รับก็ add ไลน์มา add ไลน์ไม่รับก็โทรมาครับทำสับไปสับมาเดี๋ยวก็รับเองครับผม <laughs> นะอยากได้โทรหาเราครับเดี๋ยวจัดให้
รับรองแน่นอน
แก้ว